รหมา จะ โลกาธิปติ สหัมปติ กัตอัญชลี อันทิวรัง อายาจถาสันติทาสัตตะ ปราชกชาติกา เทเสตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพระองค์นั้น ด้วยเสียงเกล้า กราบถวายความเคารพ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระเถรานุเถระ พระภิกษุสงฆ์ทุกรูป ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขอความผาสุกพิพัฒนมงคลพิบูลพูนผล จงบังเกิดมีแก่เจ้าภาพ สาธุชนคนดีผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศลญาราศีทั้งหลาย โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน ต่อไปก็นั่งให้สบายนะ ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมผู้ที่มีจิตที่ใส มีใจที่สะอาดนะ มาร่วมพลัง มาสร้างความสามัคคี มาแสดงถึงความเป็นญาติ เปรียบทั้งเป็นญาติทางจิต เป็นมิตรทางใจของคุณแม่อรุณศรี คนบุญนะ ผู้ที่วายชนม์ลาลับโลกนี้ไปนะ ดังนั้นเนี่ย สาธุชนคนดีทั้งหลาย เป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยที่คุณแม่อรุณศรีคนบุญ ได้เป็นครูผู้ยิ่งใหญ่นะ ที่ทำให้เรารู้เท่ารู้ทันกับประสบการณ์ของชีวิต เพราะอะไรจึงเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ เพราะว่าให้เราท่านทั้งหลายได้เรียนรู้ว่าจุดเริ่มต้นของชีวิตโยม ก็คือการเกิด จุดหมายปลายทาง จุดสิ้นสุดของชีวิตก็คือความตาย แต่สิ่งที่เป็นแก่นสารสาระสำคัญก็คือ สิ่งที่อยู่ระหว่างความเกิดกับความตาย สิ่งนั้นคือการทำหน้าที่โยม เมื่อเรายังมีลมหายใจนะ เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย ทำหน้าที่เป็นพ่อที่แท้นะ เป็นแม่ที่ถูก เป็นลูกให้มีความกตัญญูกตเวทีโยม มาทำดีให้ลูกดูนะ สิ่งนี้ที่คุณแม่ฝากไว้นะ คุณแม่อรุณศรีคนบุญ มาทำดีให้ลูกดูนะ มากตัญญูให้ลูกเห็น เช้าเย็นให้สงัด วัดให้รู้จักเข้า เหล้าอย่าได้ดื่มกิน ศีลให้รู้จักรักษา ภาวนาก่อนหลับก่อนนอน ชีวิตจะหมดความเดือดร้อนอย่างแน่นอน เห็นไหมโยม ชีวิตหลังความตายบางครั้ง เราท่านทั้งหลายอยู่ในสังคม ที่สับสนวุ่นวายเนี่ยเราก็ไปประกันชีวิตใช่ไหมโยม แต่การประกันชีวิตไม่สามารถประกันได้จริง การประกันชีวิตเมื่อจะได้ทรัพย์สินขึ้นมาก็คือชีวิตหลังความตาย แต่สิ่งใดล่ะจะประกันชีวิตของเราได้ให้ เอาไปใช้หลังความตาย สิ่งนั้นก็คือทานให้ทานก่อนกินโยม ให้รักษาศีลก่อนออกจากบ้าน ให้ภาวนาก่อนหลับก่อนนอนชีวิตจะหมดความเดือดร้อนเห็นไหมอันนี้คือสาระสำคัญนะของการทำหน้าที่ของมนุษย์ที่ยังมีลมหายใจอยู่ สิ่งที่ท่านจะถามต่อไปก็คือว่าจะเอายังไงกับชีวิตโยม เราท่านทั้งหลาย จะเอายังไงกับชีวิต จะลิขิตไปทางไหน สุดท้ายก็ต้องตาย เหลือสิ่งใดให้ตองดูโยมนะ ผิวหนังที่เคยเต่งตึงเนี่ย ในตอนหนุ่มสาวโยมก็ต้องอับเฉาในเวลาแก่ชรา ฟันที่มั่นคงก็สั่นคลอนนะสายตาที่คมวาวก็ฝ้าฟาง ผมที่ดกดำก็ต้อง ผิวก็กลายเป็นสีขาวไปตามกาลเวลาเห็นไหม แต่เราทั้งหลายก็มองเห็นตามความเป็นจริงว่าทุกคนเกิดมาก็ต้องตาย แต่บุคคลที่เรารักและรักเรา ลาจากเราไปโยมความเศร้าความเสียใจที่มันอยู่ในหัวใจเนี่ยของคำว่าลูกของคำว่าญาติมันจะชอกช้ำนะ ดังนั้นสิ่งที่ท่าน ได้กล่าวไว้ก็คือว่า สิ่งที่ควรรักษาไว้ ตั้งแต่ที่คุณแม่ลาจากโลกนี้ไปนะ รักษาตัวอย่าให้ตายนะลูกหลานเห็นไหม รักษาตัวอย่าให้ตาย อย่าให้ตายไปจากคุณงามความดีที่เราทำ ที่เราท่านทั้งหลายมาสร้างวัดวาอารามนะจนเกิดเป็นวัดที่สวยงามณปัจจุบันนี้เห็นไหม ความดีที่ทำนะสิ่งใดไม่ดีอย่าไปทำทำดีให้ทั่วสิ่งใดที่เป็นความดีทำให้ทั่วโยม เว้นชั่วให้หมดชำระจิตของตนให้ขาวรอบสิ่งนี้ควรรักษาไว้นะ หรือแม้แต่หน้าที่ของลูกที่ยังมีชีวิตอยู่โยมนะ ท่านเลี้ยงมาให้เลี้ยงท่านตอบถ้าเรายังมีพ่อแม่อยู่นะ ช่วยประกอบการงาน ไม่ล้างผลาญวงศกุลทำตัวค้ำคุณเพื่อรับมรดกทรัพย์เมื่อท่านล่วงลับโยมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้อันนี้แหละคือหน้าที่ของลูกที่ดีนะ ดังนั้นสิ่งที่ควรรักษาไว้ก็คือ รักษาตัวอย่าให้ตายไปจากคุณงามความดีนะทำดีจะน่ากราบ ทำบาปจะน่ากลัวสิ่งที่น่ากลัวคือความชั่วของตน สิ่งที่น่าสนก็คือตนทำคุณงามความดีฝากไว้กับโลกโยม รักษากายอย่าให้ผิดโยม อย่าให้ผิดศีลไร้ธรรมจนเกิดภัยเกิดพิษ ชีวิตอับจนนำตนไปสู่อบายคือทางสายต่ำ เห็นไหม ฆ่ามัน ลักของมัน ทำร้ายมัน เนี่ย ผิดศีลห้า ใช่ไหมโยม บ้านเมืองของเราจึงวุ่นวายสับสน แต่ถ้าเรามีความเย็นนะโยม มาทำความเย็นให้เกิดขึ้นที่ใจ เหมือนความรักของแม่ที่มีกับลูกโยม ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน หมดเท่าไหร่ไม่ว่า ขอให้ลูกเป็นคนดี ขอให้ลูกมีอาชีพการงานที่ดี ให้เลี้ยงตัวเองให้ได้ ถึงแม้จะไม่หันหลังกลับมามองแม่ก็ตาม อันนี้คือความรักของแม่ที่บริสุทธิ์นะ อันนี้นะ ฝากไว้ รักษาตัวอย่าให้ตาย รักษากายอย่าให้ผิด รักษาจิตอย่าให้เศร้าโยม เอาสติมาค้ำ เอาธรรมมาช่วย ชีวิตจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง อย่างวันนี้โยม เราท่านทั้งหลายที่เป็นลูก เป็นญาติ เป็นมิตร เกิดความเศร้าจิตเศร้าใจนะ แต่ให้เรามองเห็นตามความเป็นจริงว่า คุณแม่ของเราเนี่ย คุณแม่อรุณบุญศรีเนี่ย เจอหมอผู้ยิ่งใหญ่โยม ที่รักษาได้ทุกโรค หมอนั้นคือความตาย รักษาโรคอะไรล่ะ โรคแก่ชราโยม โรคปวดแข้งปวดขา ทุกโรคที่ทำให้เกิดความทุกข์ใจอยู่ในใจเนี่ย รักษาได้ ถ้ามนุษย์ของเรา โลกของเราไม่มีการตายเกิดขึ้น มนุษย์คงแน่นโลกนะ และทำลายซึ่งกันและกัน ดังนั้นนะโยม ธรรมะคือธรรมชาติ เห็นไหม เขาสามารถปรับเปลี่ยนเรียงลำดับความสำคัญให้เกิดขึ้น ให้ทุกอย่างเกิดความสมดุล อันนี้นะ และสุดท้าย รักษาตัวเราอย่าให้หลงโยม หลงตัวจะลืมตายนะ หลงกายจะลืมแก่ หลงผัวหลงเมียจะลืมพ่อลืมแม่ หลงแท้ๆคือลืมธรรม จนกลายเป็นคนใจดำ ลืมพระศาสนานะ ดังนั้นเนี่ย ให้เราเอาธรรมะตั้งไว้ที่จิตแล้วก็ติดไว้ที่ใจว่า เราเกิดมาทำไมนะ ทำไมต้องเกิด สาระการเกิดความประเสริฐของชีวิตคืออะไรโยม เราเกิดมาต้องทำดีนะ ประการที่สอง เราเกิดมาเพื่อสะสมบารมี และประการสุดท้าย เราเกิดมาเพื่อพัฒนาตน เห็นไหมโยม สามอย่างเนี้ยนะ ที่เราอานิสงส์ในการเกิดของเรานะ เราเกิดมาเพื่อพัฒนาตน เราเกิดมาเพื่อสะสมบารมี เราเกิดมาเพื่อทำดีโยม เราสังเกตไหม เราเกิดมาเพื่อพัฒนาตนเนี่ย ธรรมะก็คือธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวเรา ถนนหนทางโยม เขาพัฒนาจนเดินทางสะดวกสบาย น้ำพัฒนาจนเอ่อไหล ไฟพัฒนาจนสว่างไสว เห็นไหม ถ้าเมื่อก่อนล่ะ ต้องใช้ตะเกียง ต้องใช้เทียน ไฟก็ไม่มีเนี่ย ดังนั้นเนี่ยโลกของเราเกิดการพัฒนาเห็นไหมดังนั้นใจของเราล่ะ อย่างครูบาอาจารย์หลวงพ่อกันหาท่านได้สร้างวัดนะมีวัดสาขาเพื่ออะไรเพื่อให้ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาพัฒนาใจนะ กายให้มีวินัยชั้นดีโยม วจีให้มีถ้อยคำชั้นเลิศ ใจให้มีธรรมะอันประเสริฐมีสติควบคู่กับปัญญาถ้าบุคคลใดใครก็ตามโยม ถ้า เกิดความโกรธโหดร้ายเนี่ยที่อยู่ในใจแต่ไม่สามารถคุมสติได้เมื่อใดที่มาผสมกับน้ำลายในปากโยมมันจะเป็นน้ำที่เหม็นที่สุดในโลกเห็นไหมเราเคยไหมบางครั้งคนที่เรารักพูดเพียงคำเดียวเนี่ยเราช้ำใจ จนข้ามคืนเห็นไหมน้ำคำที่บวกกับน้ำลายในปากเนี่ยมันจะเป็นน้ำที่เหม็นนะ อันเนี้ยให้เราเอาสติ มาค้ำนะให้มีเมตตาให้มีความอดทนไว้ ทำไมคนที่เรารักเนี่ยไม่นานนักก็ต้องลาจากกันนะเราทำดีให้กันและกันไม่ได้หรือ เห็นไหมโยมเราเกิดมาเพื่อพัฒนาตนนะ เราเกิดมาเพื่อสะสมบารมี อย่างเราจะสร้างครอบครัวเนี่ยเราก็ต้องเก็บหอมรอมริบกว่าจะได้มาหมื่น 20,000 30,000เพื่อสร้างบ้านซื้อรถ ส่งเสียให้ลูกเล่าเรียนบุญกุศลคุณงามความดีชีวิตหลังความตายก็เช่นเดียวกัน เราต้องสะสมไว้นะโยมนะ ทำยังไงก็ได้ กาย วาจาใจให้มันสะอาด นะทำดีพูดดีคิดดีเป็นคนดี 100% โยมถ้าทำชั่วพูดชั่วคิดชั่วก็เป็นคนชั่ว 100% เช่นเดียวกันดังนั้น ไม่มีใครที่จะมา กำหนดกฎเกณฑ์เราได้นอกจากใจของเราเองเห็นไหมไม่มีใครทำร้ายเราได้นอกจากใจของเราเองดังนั้นธรรมะฝากไว้4ข้อ3ข้อ3ประการนะ สิ่งที่คุณแม่อรุณศรีคนบุญฝากไว้นะเป็นครูครั้งสุดท้าย เราเกิดมาทำไมโยม ทำไมต้องเกิดสาระการเกิดความประเสริฐของชีวิตคืออะไร เราเกิดมาเพื่อพัฒนาตนโยมเอาศีลมาค้ำเอาธรรมมาช่วยชีวิตจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเราเกิดมาเพื่อสะสมบารมีและสุดท้ายเราเกิดมาเพื่อทำดี ทำดีจะน่ากราบ ทำบาปจะน่ากลัว สิ่งที่น่ากลัวก็คือความชั่วของตน สิ่งที่น่าสนก็คือตนทำคุณงามความดีดังนั้นธรรมะที่กล่าวมาก็คงสมควรแก่เวลานะ ทุกข์กายใจจริงเพราะทิ้งศีลธรรม ทุกข์เป็นประจำบาปกรรมเกื้อหนุนทุกข์ไม่สั่งซาปัญหาพาวุ่นทุกข์เพิ่มทุกข์พูนก็เพราะว่าบุญไม่ทำ สุขกายใจจริงเพราะมีศีลธรรมสุขเป็นประจำเพราะความทำความดีสุขโขสุขขังเพราะเชื่อฟังมุนีสุขตลอดชีวีพระทานศีลภาวนาท้ายสุดนี้พระคุณเจ้า ก็ขออาราธนาพระพุทธผู้สูงธรรม พระธรรมผู้สูงส่ง พระอริยสงฆ์ผู้ว่างโล่งโปร่งเย็น จงมาเป็นเดชเดชะ เป็นพลวปัจจัย ส่งเสริมอำนวยอวยชัยให้สาธุชนคนดีทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ถ้าทุกข์ก็ขอให้หาย ถ้าหน่ายก็ขอให้รัก ถ้าหนักก็ขอให้เบา ถ้าหงอยเหงาก็ขอให้สดชื่น ชีวิตชีวีจงมีแต่ความราบรื่น หากปรารถนามรรคก็ขอมาบันดล ปรารถนาผลก็ขอมาบันดาล ปรารถนาพระนิพพานก็ขอมาบังเกิด ชีวิตชีวีจงมีแต่ความประเสริฐโดยทั่วหน้ากัน ทุกท่านทุกคนเทอญ